สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่เป็นแฟนรายการฟ้าบ่กั้นทั่วทั้งโลกครับพบพ้อกับผมศุภชัย ศรีหล้าคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ
ค่ะกับรัชดาพรแก้วสนิทค่ะพี่น้อง
เสียงนกหวีดยังคงกระหึ่มอยู่ที่บริเวณฟ้าบ่กั้นดำเนินรายการอยู่ในขณะนี้
ค่ะตั้งหลังเฮาก็เป็นสะพานมัฆวานรังสรรค์ต่อหน้าก็เป็นสะพานผ่านฟ้าเฮาอยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้องหลังจากที่ย้ายมาได้เกือบอาทิตย์หนึ่งล่ะ
ขอบพระคุณมวลมหาประชาชนที่ยังคงเหนียวแน่นอุดมการณ์บ่เคยเปลี่ยนแปลง รออย่างเดียวคือรอวันที่เป็นชัยชนะของมวลมหาประชาชน พี่น้องที่เคารพครับพบพ้อกันมือนี้17 พฤษภาคมปีพุทธศักราช 2557
มื้อนี้ อยู่หม่อง เขาเอิ้นสวนสันติพรค่ะพี่น้องจัดวันล่ำลึก เหตุการณ์ วันที่17พฤษภาคมปี35เสียดายค่ะปกติไปทุกปีละปีนี้ไม่ได้ไปเพราะว่าติดรายการนี่ล่ำลึกพี่น้องเรียกร้องประชาธิปไตยสมัยปี35ค่ะพี่น้อง
ถ้าย้อนหลังไป ที่อาจารย์รัชดาภรณ์แก้วสนิทเว้าจาไป นั่นคือ 17 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2535 เป็นมือที่พวกเฮากำหนดกันว่ามือนั้นเอิ่นกันว่าวันพฤษภาธมิฬ
ค่ะ
เกิดเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างพี่น้องประชาชนผู้ที่ชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยกับฝ่ายรัฐบาล รัฐบาลในขณะนั้นคือพลเอกสุจินดา
พลเอกสุจินดา
พลเอกสุจินดาปากบอกว่าสิบ่เป็นนายกรัฐมนตรี แต่จนแล้วจนรอดหน้าที่สุดท้ายบอกว่าเสียแล้วท้ายที่สุด 17 พฤษภาคมมือนี้เป็นมือที่ปะทะกันระหว่างรัฐบาลกับมวลมหาประชาชนในขณะนั้น
บ่เอิ้นปะทะได้ค่ะต้องเอิ้นว่าถือปราบพี่น้องหลังจากพลเอกสุจินดาคาประยูรเพิ่นรับเป็นนายกรัฐมนตรีเพิ่นก็ไปแถลงนโยบายอยู่ในสภา ฝ่ายพี่น้องที่เป็นสสพรรคฝ่ายค้านก็บ่ยอมรับเพราะมวลพี่น้องประชาชนก็บ่ยอมรับปรากฏว่าประท้วงค่ะ กับพอประท้วงแล้วนี่มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นก็คือสสอิสระสมชัยเห็นภาพเลยเด้อค่ะลุกขึ้นมาสีกนโยบายนั้นทิมเห็นภาพชัดเจนแล้วค่ะว่าประท้วงตอนนั้นเริ่มมาแตะปุ่นละค่ะ จิตใจการต่อสู้การเสียสละของคุณอิสระสมชัยแสดงออกชัดเจนแล้วพี่น้องเฮาก็ตายหลายคนสุดท้ายมากคันพี่น้องคืดภาพกลับขึ้นไปสมัยนั้นนั่นเหตุการณ์ที่สงบก็คือในหลวงเพิ่นกะ เอิ้นทั้งสองฝ่ายเข้าไปพลเอกสุจินดากับพลตรีจำลองศรีเมืองเข้าไปแล้วก็สุดท้ายก็จบได้ออกมาก็มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้ไขรัฐธรรมนูญบอกว่านายกต้องมาจากการเลือกตั้งมาแต่สมัยนั้นล่ะค่ะไผสิมาเป็นนายกต้องผ่านการเลือกตั้งเป็นสสเข้ามา แล้วก็
ที่
ในสมัยนั้นล่ะที่หลังจากนั้นก็บอกว่าคณะกให้มีนายกชั่วคราวมาจัดการเลือกตั้ง ตอนแรกนั่นที่เอิ้นพลเอก พลดร.อาทิตย์อุไรรัตน์
แม่นครับ
ว่าเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตยก็เพราะว่า ในสภานั่นเสียให้ดร.อาทิตย์ตอนนั้นเป็นประธานสภาครับพี่น้องให้ดร.อาทิตย์เนี่ย ไปทูลเกล้านายกคนใหม่ตอนนั้นสิเป็นพลเรือเอกพลเรือบ่พลเรือเอกสมบุญละหง
พลอากาศเอก
พลอากาศเอกสมบุญละหง
พลอากาศเอกสมบูรณ์ระหงครับ
ตอนนี้เพิ่นก็เสียชีวิตไปแล้วล่ะค่ะตอนนั้นก็ว่าสิเป็นเราก็เป็นสสฝ่ายรัฐบาลครับพี่น้องปรากฏว่าดร.อาทิตย์ไปฮอดเทื่อประกาศออกมานะนายกรัฐมนตรีเป็นนายอนันต์ปัญญารชุนคนโฮแห้วกันหมดทั่วประเทศครับพี่น้อง นั่นล่ะก็เลยเอิ่นดร.อาทิตย์ว่าเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตย กล้าที่สิเสนอคนอื่นซื้อคนอื่นไปทูลเกล้าก็คือ คุณอานันต์ปัญญารชุนเพราะว่าเพิ่นเป็นนายกเป็นคนกลางอีหลี มาหอดมาจัดการเลือกตั้งอย่างเดียวเลือกตั้งแล้วเพิ่นก็ออกไปเพิ่นก็ลาออกจากนายกรัฐมนตรีสมัยนั้น
กราบเรียนประวัติศาสตร์ 17 พฤษภาคม พ.ศ. 2535 สิได้เห็นภาพว่าภาพได้ขณะนั้นเป็นภาพของพี่น้องประชาชนกับผู้ที่เป็นรัฐบาลผู้ที่ถืออำนาจรัฐ ในท้ายที่สุดได้นายกรัฐมนตรีคนกลางอีหลี
ค่ะ
สื่ออานันต์ปัญญารชุนในที่สุดได้คนที่เป็น ผู้เสนอสื่อนั่นคือประธานสภาผู้แทนราษฎรในขณะนั้น
ค่ะ
คือนายอาทิตย์อุไรรัตน์จนกระทั่งได้ฉายาว่าเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตย
ค่ะ
ที่กราบเรียนเรื่องนี้เพราะว่าเหตุการณ์นั้นมันย้อนกลับมา
ค่ะ
กงกรรมกงเกวียนมันย้อนกลับมาคือเก่าลอยเกวียนบนเส้นทางการเมืองของประเทศไทยถนนราชดำเนินก็ดีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็ดีพานฟ้าก็ดีมัคควานก็ดีหน้าทำเนียบรัฐบาลก็ดีหน้าสภาผู้แทนราษฎรก็ดีหรือหน้าอาคารรัฐสภาก็ดี
ล้านพระรูป
ถนนสายนี้เป็นถนนสายประวัติศาสตร์
ล้านพระรูปล้านพระรูปค่ะ
ร่วมไปถึงลานพระรูปพี่น้องที่เคารพครับการต่อสู้มือนั่นได้ทิ้งร่องรอยไว้อย่างหน่อยหนึ่งร่องรอยนั่นคือร่องรอยว่า นายกรัฐมนตรีต้องมาจากการเลือกตั้ง
ค่ะ
นั่นแปลว่าเฮาก้าวสู่ความเป็นประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์แต่ในขณะเดียวกันกว่าสิได้นายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งก็ต้องมีการต่อสู้กันแต่นายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งถ้ามาจากการเลือกตั้งแล้วเหตุตามที่มีพันธสัญญาต่อพี่น้องประชาชนนั่นคือบ่ทุจริตบ่คอร์รัปชันบ่กอบโกยบ่โกงกินบ่เหตุเพื่อพวกพ้องวงว่านหวานเครือและวงตระกูลนั่นประชาธิปไตยสิเดินหน้าต่อไปได้
สมัยก่อนเนี่ยค่ะพี่น้องก็ย้อนกลับไปนำกันก็ได้แต่กี้นี่คันไผเลือกไปสมัครเป็นผู้แทนก็ไปผิดกันด่ากันธรรมดามาฮอดนั่นคันไผได้เสียงข้างมากบางเทื่อนี่ มันสิมีคนอื่นจังทหารสมัยตะกี้ทหารนี่แทรกเข้ามาเป็นนายกหลายเทื่อค่ะพี่น้องมันก็เลยมีการต่อสู้ว่าต่อไปนี้ให้ประชาชนหน้าที่มาจากการเลือกตั้งนี่ล่ะที่ประชาชนเลือกมานี่ล่ะเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะว่ามันกะเฮาก็บ่คิดค่ะว่ามันสิมีเหตุการณ์แบบซุมื้อนี่เกิดขึ้น เฮาก็บ่ได้คิดว่านายทุนใหญ่เนี่ยมันสิคิดว่ามันซื้อเสียงเข้ามาเรามาซื้อประเทศไทยมาโกงบ้านโกงเมืองใดคือซุมื้อนี่แต่กี้ไผสิได้เป็นนายกไผสิเป็นผู้แทนเนี่ยลงแห้งหลายเด้ค่ะพี่น้อง พอมาฮอดซุมื้อนี่เฮาเบิ่งยิ่งลักษณ์เข้ามาเนี่ยเกิดมาบ่เคยเห็นฮอดหน้าประชาชนเกิดมาบ่เคยเฮ็ดหยังเพื่อบ้านเพื่อเมืองเลยก็ได้มาเป็นนายกกว่าเฮาสิรับบ่ได้มาฮอดแล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยังให้เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมาฮอดแล้วก็สิมาเฮ็ดประโยชน์ให้ตั้งแต่อ้ายเจ้าของครอบครัวเจ้าของพรรคพวกเจ้าของปล่อยให้พรรคพวกเจ้าของเข้ามาทุจริตคอร์รัปชันมันก็จังเปลี่ยนไปครับพี่น้องมื้อนี้ที่เฮาเว้าถึงวีรบุรุษประชาธิปไตยมันมีเสียงเรียกร้องว่าขอให้ประธานวุฒิสภานี่เสนอชื่อนายกเข้าไปใหม่ เพื่อเขาจังเอิ่นว่าให้เป็นวีรบุรุษประชาธิปไตยคนที่สองไปหยัง
สังคมคาดหวังแนวนั้น
ค่ะ
สังคมคาดหวังว่าสุรชัยเลี่ยงบุญเลิศชัยรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง ซึ่ง วุฒิสภาได้เลือกให้เป็นประธานวุฒิสภาไปแล้วล่อการลงพระปรมาภิไธยโปรดเกล้าอย่างสมบูรณ์ให้ดำรงตำแหน่งนี้สังคมคาดหวังว่าท่านสุรชัยเลี่ยงบุญเลิศชัยสิรับภาระนี้ไปตามกรอบอำนาจแห่งกฎหมาย ผมย้ำกับพี่น้องอีกทีเคารพอีกทีหนึ่งครับว่าสุรชัยเลี่ยงบุญเลิศชัยประธานวุฒิสภาเฮ็ดตามกรอบกฎหมาย ที่บอกว่าเฮ็ดที่เป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทยคือวุฒิสภา ในขณะที่เขามีวุฒิสภาเขาบ่มีนายกรัฐมนตรีรักษาการ เพราะว่านายกรัฐมนตรีรักษาการนางดอกไม้ถูกศาลรัฐธรรมนูญชี้ความผิดไปแล้ว พอชี้ไปแล้วกรณีของคุณถวิลเปลี่ยนสีดอกไม้พ้นจากตำแหน่งไปพร้อมกับคณะรัฐมนตรีอีก9 คน ถ้าพ้นไปแล้วกฎหมายบ้านเฮาก็บอกอีกว่าสถานการณ์แบบนี้เป็นสถานการณ์ที่บ่ปกติ บ่ได้มีสภาผู้แทนราษฎรบ่มีคนรักษาการนายกรัฐมนตรีอยู่ในระหว่างที่จะต้องมีการเลือกตั้งเพื่อให้ได้สภาผู้แทนราษฎรขึ้นมา กฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งฉบับเก่าสิ้นไปแล้วพร้อมกับการเลือกตั้งมือวันที่2เดือนกุมภาพันธ์บ่ได้สภาผู้แทนราษฎรเกิดสูญญากาศเพราะเกิดสูญญากาศเหลือสภาเดียวคือวุฒิสภาเพราะฉะนั้นภาระหน้าที่ในการได้มาซึ่งนายกรัฐมนตรีโดยชอบนายกรัฐมนตรีเต็มตัวนายกรัฐมนตรีเฉพาะกิจขึ้นมาเพื่อบริหารราชการแผ่นดินจึงเป็นภาระหน้าที่ของวุฒิสมาชิกของวุฒิสภาแต่จนแล้วจนรอดมือว่านนี่เป็นมือที่มวลมหาประชาชนเป็นมือที่คนไทยทั้งประเทศต่างรอคอยว่าวุฒิสภาหลังจากทำการมาแล้ว1สัปดาห์1สัปดาห์เต็มๆหลังจากที่มีการเลือกตั้งประธานวุฒิวันที่9พฤษภาคมต่อเนื่องกันมาถึง16พฤษภาคมคือเมื่อวานนี้วุฒิสภาได้แถลงออกมา3ข้อซึ่ง3ข้อนั้นพี่น้องประชาชนต่างบ่สบายใจ ที่บ่สบายใจบ่เป็นเรื่องอื่นเนี่ยครับเป็นการทำงานโดยที่บ่มีกรอบเวลาว่าเขาสิได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่เพื่อมาทำงานเพื่อมาปฏิรูปเพื่อมาเตรียมการจัดการเลือกตั้งภายในระยะเวลาเท่าใดนี่คือประเด็นที่พี่น้องมวลมหาประชาชนสนใจแต่ว่าเมื่อวานนี้เสียดายว่าบ่มีคำตอบจากวุฒิสภา
ที่จริงแล้วครับพี่น้องอยากบอกพี่น้องว่ามื้อวันพฤหัสนี่ 4:30 ฉันเมื่อคืนเวทีอยู่นี่ล่ะบอกพี่น้องประชาชนว่าอย่าไปฝากความหวังไว้กับไผทั้งนั้น เฮาอยู่มาเนี่ย190กว่ามื้อสิ200มื้อแล้ว ฝากความหวังไว้กับพี่น้องประชาชน ขอให้พี่น้องทั้งหลายเชื่อมั่นพลังของประชาชนอย่าไปฝากความหวังไว้กับไผ วุฒิสภาประธานก็เฮาก็มาเป็นประธาน มาเป็นประธานแล้วที่จริงเฮาก็เคยเว้ารายการนี้เนี่ยเฮาก็เว้าว่าประธานวุฒิสภาบ่แม่นคนพวกเฮาแต่เพิ่นเป็นคนที่บ่ได้เป็นขี้ข้าทักษิณ เพิ่นได้มาเป็นประธานสภาเป็นประธานวุฒิสภาดีแล้ว ก็เฮ็ดงานคู่ขนานกันไปอย่าไปคิดว่าเพิ่นสิมาเป็นทุกอย่างของพี่น้องประชาชน ทุกอย่างของพี่น้องประชาชนของกปปส.คือกปปส.พี่น้อง เฮาไปฝากความหวังกับไผบ่ได้ ขนาดแค่เพิ่นเป็นประธานวุฒิแล้วที่จริงเพิ่นเว้าดีเด้อค่ะในฐานะที่เป็นประธานวุฒิเพิ่นบอกว่าผมและสมาชิกวุฒิสภาจะปฏิบัติภารกิจครั้งสำคัญของชาติครั้งนี้ให้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุด ด้วยความกล้าหาญซื่อสัตย์สุจริตและยึดถือประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นที่ตั้ง พอฟังจังเสียแล้วโอ้คักคักคัก
เว้าคือเด้
เอาเว้าคือแล้วก็เฮ็ดอยู่แต่ว่าเฮ็ดแล้วมันบ่คือเฮาเฮ็ด เฮาต้องเฮ็ดเอง ลุงกำนันเว้าถูกแล้วถ้าคุณทำไม่ทันคุณไม่ทำเราจะทำเองเฮาต้องเฮ็ดเองเฮ็ดคู่ขนานกันไปทางวุฒิสภาก็บ่ได้คัดค้านเฮาบ่ได้ขวางเฮาเขาก็เฮ็ดไป วุฒิสภาเขาต้องเฮ็ดกระบวนการเขาหลายพี่น้องเขาต้องไปฟังองค์กรอิสระไปฟังมหาวิทยาลัยฟังผู้นั้นฟังผู้นี้ของเฮามันฟังมา6 เดือนแล้วมันบ่แม่นบ่ฟังฟังมาจนจัดประชุมเครือข่าย 1,800 เครือข่ายกะจัดแล้ว เฮาตัดสินใจได้โลดมื้อนี้ละตอนบ่าย 2น่ะ เว้ากัน
ล่อบ่ายสองมือนี่แต่ในขณะที่รอผมอยากกราบเรียนไปถึงพี่น้องประชาชนไปถึงสมาชิกวุฒิสภาทั้ง150ท่าน
ค่ะ
ท่านวุฒิสภาครับท่านสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพ ผมกังวลใจอย่างเดียว ผมกังวลใจว่าคนไทยเกือบ65ล้านคนแม่นบ่แม่นทั้งเบิดแต่ผมว่าเกิน60ล้านคน ทนกับสถานการณ์นี้ต่อไปบ่ได้อีกแล้ว สถานการณ์ที่บ่มีรัฐบาล สถานการณ์ที่บ่ฮู้อนาคตของบ้านของเมืองสถานการณ์ที่บ่มีคนมารับผิดชอบต่อปัญหาของพี่น้องประชาชน ในขณะเดียวกันกสิไปหวังเพิงสิไปให้คนที่รักษาการมือนี้เฮ็ดหน้าที่ต่อไปแบบนี้บ่ได้
เพราะเฮา
สถานการณ์แบบนี้เฮารับบ่ได้แต่ในขณะเดียวกันบทบาทหน้าที่ของวุฒิสภาอย่าให้พี่น้องประชาชนได้ตั้งชื่อวุฒิสภาชุดนี้ว่าเป็นวุฒิสภาใส่ติง ใส่ติงคือหยังพี่น้องหูบ่ครับใส่ติงคืออวัยวะหนึ่งที่มีในร่างกายของเฮา แต่บ่มีประโยชน์เลย มีแต่โทษถ้ามือใดบักพริกในบักพริกเศษอาหารเขาไปอุดใส่ติงเกิดเหตุดีบ่ดีตายเพราะฉะนั้นอย่าให้พี่น้องประชาชนได้ขนานนามวุฒิสภาชุดนี้ว่ามีกับบ่มีประโยชน์เป็นเสมือนใส่ติงในร่างกายของเฮาอีกเลย อย่าให้เอิญวุฒิสภาใส่ติงนะครับ
แต่คัน
ระวังระวังเขาสิเอิญแนวนั้นอีหลีมีซื่อๆแต่บ่มีประโยชน์
ก็มีประโยชน์อยู่ดอกก็เว้าให้เฮาเว้าซอยเฮาแล้วก็บ่ขัดขวางเฮาพี่น้องดร.ศุภชัยเว้าว่าเฮาปล่อยให้ประเทศไทยเฮาบ้านเมืองเฮาอยู่โดยบ่มีรัฐบาลบ่ได้เพราะหยังคันไปฟังเสื้อแดงเขาสิว่าอุ้ยรัฐบาลของเขาเขามีนายกเขาคุยกันแล้วเขามอบหมายให้นิวัฒน์ธำรง เอิ้นชื่อเต็มให้ถูกนิวัฒน์ธำรงเป็นนายกแทนมันเป็นบ่ได้พี่น้อง โดยปกติแล้วคันนายกออกมันต้องออกหมดเพราะนายกเป็นคนแต่งตั้งรัฐมนตรีทั้งหลายทั้งปวงที่จริงพวกห้ามูนี่มันเป็นกบฏมาโดนแล้วมันมาว่าเฮาเป็นกบฏมันน่ะละมันเป็นกบฏตั้งแต่มือแรกตั้งเดือนท่านว่าแล้วพี่น้องก่อนมันสิยุบสภาอีก มันออกมาประกาศว่ามันบ่ยอมรับอำนาจศาลรัฐธรรมนูญ มันบ่ยอมรับรัฐธรรมนูญแบบนี้มันสิปกครองประเทศได้จังไดมันก็อยู่มามันบ่ออกมันบ่ออกเฮาก็ไล่มันออกจนสุดท้ายมานี่ศาลต้องเป็นผู้สั่งว่ามันต้องออกยิ่งลักษณ์ต้องออกไปกับรัฐมนตรีอีก9 คน รัฐมนตรีอีก9 คนกันหนามึนพี่น้อง บอกว่าสมัยแต่งตั้งสมัยมีมติ คุณ ย้ายคุณถวิลที่บอกว่าผิดจนมันต้องออกนี่พี่น้องอยากเว้าอีกรอบหนึ่งเสื้อแดงมันก็ไปเว้าบิดเบือนมันเว้าเครื่องเดียวมันว่ารัฐบาลไผมาเป็นรัฐบาลย้ายคนทั้งนั้นล่ะ เขาย้ายเพื่อความเหมาะสมเขาย้ายเพราะว่าเอาผู้นี้ออกไปเอาผู้นั้นเข้ามา เขาบ่ได้มีผลประโยชน์หยังแต่ยิ่งลักษณ์มันย้ายคุณถวิลย้ายแล้วย้ายอีกย้ายเพื่อสุดท้ายแล้วนี่เอาคุณถวิลออกไปเอาผบ.ตำรวจมาอยู่แทนเพื่อเสียให้พี่น้องมัน ก็คือเป็นอ้ายของคุณหญิงอ่อนนี่มาเป็นผบ.ตำรวจเป็นพี่น้องกันนะมันหนามึนบ่ยิ่งลักษณ์ธรรมดาไม่ยิ่งก็บ่หนามึนเด้ยิ่งลักษณ์มันหนามึนไปชี้แจงศาลว่ามันบ่ได้เป็นญาติกันแล้วเพราะว่าอ้ายมันยากันแล้วกับคุณหญิงอ้อเพราะฉะนั้นอ้ายคุณหญิงอ้อบ่เกี่ยวกับมัน ศาลก็เลยบอกว่าเอ้าขนะกับบ่เอิ้นว่าเป็นญาติกันก็ได้เป็นลุงของหลานอา งึดบ่พี่น้องเพราะว่ายิ่งลักษณ์นี่เป็นอาของบักโอก
<laughs> โอ้ สารชี้ดีเนาะ อืม
เป็นอาของบักโอกเพราะว่าเป็นน้องสาวทักษิณกับเป็นอาบักโอก เพียวพันดามาพ่งนี่เป็นอาของคุณหญิงออกก็เลยเป็นลุงบักโอก
เออ <laughs>
ศาลว่ามันเป็นพี่น้องบ่ขนาด
สุดท้ายจนมุม
สุดท้ายจนมุมมันต้องออกพอตัดสินปั๊บออกเลยพี่น้องพอออกแล้วมันบ่ได้มาแต่งตั้งให้ไผปฏิบัติหน้าที่แทนมันก็สิเอิ้นว่าปฏิบัติราชการแทนรักษาราชการแทนคนที่เสียให้รักษามันต้องแต่งตั้งมันต้องมอบอำนาจอันนี้พอศาลตัดสินมันออกเลยไผสิมาเป็นนายกแทนบ่ได้พวกนี้มันหนามึนจังใดมันก็ต้องอยู่เฮาบ่นับว่ามันเป็น เฮาบ่นับว่ามันเป็นรัฐบาล พ่อรัฐบาลพ่อศาลรัฐธรรมนูญตัดสินแล้วมันออกมาแถลงอีกพี่น้องว่ามันบ่รับอำนาจศาลเป็นรอบที่สองแปลว่ามันกบฏรอบสอง เฮายังสิไปยกมือไหว้เอิ้นมันเป็นรัฐบาลอยู่บ่
การกระทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า
มัน ซ้ำแล้วซ้ำอีกพี่น้องเพราะฉะนั้นอยากบอกพี่น้องว่าหนึ่งเฮาบ่นับว่ามันเป็นรัฐบาลสองเฮาก็บอกว่ามันเป็นรัฐบาลบ่ได้เฮาสิตั้งใหม่ ตั้งสบาทนี่ ต้องวังหันอาทิตย์หนึ่งผ่านไปเสียเวลาเฮาบอกว่าเฮาถ่าวุฒิสภา บัดที่นี่บ่ถ่าแล้วบ่ายนี่ตัดสินใจซะเด้อ ลุง
วุฒิสภามือว่านนี่ประกาศ3ข้อ
ค่ะ
3ข้อเป็น3ข้อที่มวลมหาประชาชนและพี่น้องประชาชนผู้เฝ้าตามติดตามการทำงานของสมาชิกวุฒิสภาตางมีคำถามข้อหนึ่งสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยบอกว่าเพื่อให้การแก้ไขปัญหาบรรลุตามเจตนารมณ์ในการคืนความสงบสุขความสมานฉันท์ของคนในชาติต้องเร่งดำเนินการจัดให้มีการปฏิรูปประเทศในทุกด้านให้แล้วเสร็จโดยเร็วซึ่งต้องมีนายกและคณะรัฐมนตรีที่มีอำนาจเต็มมาดำเนินการ
วิน วิ่น อันนี้เว้าคือกันเลยกับกปปส.
ถ้าเว่า ตามข้อนี้แปลว่าต้องมีการจัดตั้งนายกรัฐมนตรีและครม.ที่มีอำนาจโดยสมบูรณ์จากหัน
โดยเร็วโดยเร็ว
ให้มีการปฏิรูปข้อหนึ่งฟังได้
โดยเร็ว
ข้อที่สองสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยและมวลสมาชิกวุฒิสภาบอกว่าขอเรียกร้องให้รัฐมนตรีผู้ปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีตามมาตรา181วรรคหนึ่งและเรียกร้องให้รัฐบาลและพรรคการเมืองให้ความร่วมมือกับวุฒิสภาในการหาทางออกภายใต้การมีส่วนร่วมของคนในชาติอย่างเต็มกำลังเพื่อแก้ปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมและลดเงื่อนไขความรุนแรงที่อาจสิเกิดขึ้นข้อ2นี่ล่ะเป็นข้อที่พวกเขาฟังแล้วบ่สบายใจ ให้เวลาวุฒิสภามาแล้ว1สัปดาห์ ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาหนึ่งละสมาชิกวุฒิสภาเชิญองค์กรตามรัฐธรรมนูญมาองค์กรตามรัฐธรรมนูญมาเบิดบ่ว่าสิเป็นกกต.บ่ว่าสิเป็นศาลรัฐธรรมนูญบ่ว่าสิเป็นคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนมาเบิด
มาหมด
หลังจากเชิญองค์กรตามรัฐธรรมนูญแล้ว วุฒิสภาเชิญตัวแทนข้าราชการเชิญตัวแทนภาคธุรกิจเอกชนเชิญสถาบันการศึกษาเชิญมาหอดเหล่าทัพเชิญมาหอดสื่อเชิญหอดผู้นำฝ่ายค้านอดีตผู้นำฝ่ายค้านอดีตนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์ หน่วยงานต่างๆเหล่านี้มากันครบเบิด แต่ในขณะที่มาครบเบิด วุฒิสภาก็เชิญไปอีก2หน่วยงานหลักๆ2กลุ่มหลักๆนั่นคือกลุ่มที่เป็นรัฐบาลซีกฝ่ายรัฐบาล
กับเสื้อแดง
เชิญนิวัฒน์ ธำงงร่างทรงทักษิณเชิญประธานนปช.ข้างโคกตู แต่ว่าเชิญแล้ว2 หน่วยงานนี่บ่มา
ขี่ขั้น พี่ผ้าพี่น้องเอื้อนข้างโคกนี่มันภาษาไทยเว้าเล่าคำว่าขี่ขั้นขาด
เอาเชิญขี่ขั้นขากตู นอกจากเชิญขี่ขั้นขากตูแล้วก็เชิญอีกนิวัฒน์ ธำงงผู้ซึ่งเป็นรักษาการรองนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี เชิญมาแล้วแต่ว่าสองกลุ่มนี่บ่มา
มันบ่มาอยู่แล้วมันสิมาได
ในขณะที่สองกลุ่มบ่มา ผมอยากบอกเลยหลังจากที่มีถ้อยแถลงมือว่านนี้ชัดเจนที่สุดเพื่อไทยประกาศเลยพรรคเพื่อไทยประกาศว่าไม่เห็นด้วยกับโรดแมปทางออกประเทศของสุรชัย เพื่อไทยบอกอีกว่ายกข้อกฎหมายย่ำวุฒิสภาวุฒิสมาชิกบ่มีอำนาจตั้งนายกรัฐมนตรีซ้ำนั่นบ่พ่อนิวัฒน์ทำงงร่างทรงทักษิณประกาศอีกบ่หาลือกับวุฒิสภา แปลว่าหยังแปลว่าข้อ2ของสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยที่คาดหวังว่าสิมีการพบปะกับซีกรัฐบาลมื้อนี้ซีกรัฐบาลบ่คุย
เป็นไปบ่ได้
ซีกรัฐบาลปฏิเสธอำนาจของสุรชัยผมถามว่าแล้วสุรชัยยังสีล่อหยังต่อไปอีก ในเมื่อคุยกับทุกภาคส่วนแล้ว คุยน้ำเบิดแล้วเหลือสองเท่านี้ถ้าเหลือสองเขาบ่มานอกจากบ่มาแล้วเขายังปฏิเสธอำนาจของวุฒิสภานำในขณะที่ปฏิเสธอำนาจวุฒิสภาย้ำว่าเจ้าของมีอำนาจมีอำนาจมีอำนาจผมก็เลยเรียกร้องต่อท่านสุรชัยต่อไปอีกว่าให้ท่านเร่งเฮ็ดข้อ3โดยเร็วที่สุด ข้อ3ที่ประกาศเมื่อวานนี่คือบอกว่าวุฒิสภาพร้อมสิทุ่มเททำงานอย่างต่อเนื่องโดยสินำความเห็นและข้อเสนอแนะจากทุกภาคส่วนมาใส่ประชุมตามข้อบังคับของวุฒิสภาเป็นกรณีพิเศษมาใส่ประชุมในการมาใส่ในการประชุมของวุฒิสภาเป็นกรณีพิเศษเพื่อให้ได้มาซึ่งนายกรัฐมนตรีตามกรอบรัฐธรรมนูญและประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยในระดับสากลและประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของไทยโดยเร็ว ผมเรียนท่านสุรชัยและคณะวุฒิสมาชิกว่าข้อ2เขาบ่มาดอกครับ ผมทายล่วงหน้าเลย รับรองว่านิวัฒน์ทำงงล่างทรงทักษิณบ่มีทางมาพบท่าน ผมรับรองได้เลยว่าซีกเพื่อไทยปฏิเสธอำนาจท่านแถลงซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าวุฒิสภาบ่มีอำนาจ ถ้าบ่มีอำนาจท่านสิล่อหยัง ท่านเร่งเฮ็ดข้อ3ให้มันเรียบร้อยไปซะ เอิ้นประชุมวุฒิสภาโดยเร็วเอิ้นวันจันทร์นี่เลย เอิ้นวันจันทร์นี่เลยแล้วประชุมวุฒิสภาประชุมแล้วตั้งนายกรัฐมนตรีหลังจากการตั้งนายกรัฐมนตรีแล้วนั่นคือทางออกที่เป็นภาระหน้าที่ของท่าน เมื่อนี้ภูเขาถล่มลงมาแล้วปากถ้ำปิดสนิทแล้วหินก้อนสุดท้ายเท่านั้นที่ท่านเสียออกหินก้อนนี้คือการตั้งนายกรัฐมนตรีเฉพาะกิจแต่ว่าถ้าท่านละเลยท่านบ่เฮ็ดหน้าที่นี่ท่านปล่อยให้ระยะเวลายืดยาวไปผมมั่นใจเลยว่าฉายาของวุฒิสภาชุดนี้สิได้ชื่อว่าวุฒิสภาใส่ติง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  เขาสิตั้งท่านเลยว่าท่านเป็นใส่ติงบ่มีประโยชน์
บ่แม่นว่าแตว่า
อย่าเป็นใส่ติงเด้ออย่าเป็นใส่ติงเด้อผมสิบอกให้
มันบ่แม่นแตว่าพรรคเพื่อไทยกับนปช.เขาบ่ยอมรับอำนาจท่านเด้ เขายังไปฟ้องว่าท่านเป็นกบฏเด้ท่านประธานวุฒิท่านสวทั้งหลายแต่ว่ามันไปร้องว่าพวกนี้นี่เป็นกบฏขัดรัฐธรรมนูญมันบ่ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญเด้พี่น้องมันไปร้อง DSI พอมันลูกพอมันน่ะนะ เพราะฉะนั้น ประธานสภาวุฒิสภาบ่ต้องท่าดอกคือดร.ศุภชัยเว้านี่ล่ะฟ้าวเฮ็ดซะค่ะคณะประวัติศาสตร์มันผ่านไปท่านสิบ่ได้มีชื่อได้ว่าเป็นคนสร้างประวัติศาสตร์เป็นซะวีรบุรุษประชาธิปไตยยกให้กำนันละบ่หวงดอกตำแหน่งนี่เป็นวีรบุรุษประชาธิปไตยตั้งนายกซะ
ข่าวคราวที่ปรากฏบนหน้าหนังสือพิมพ์ฉบับมือนี้ขออนุญาตกล้องจับจักน้อยนะครับ กล้องครับ ข่าวคราวที่ปรากฏมือนี้ในหนังสือพิมพ์แนวหน้าก็เลยเป็นภาพสำคัญสองภาพ ภาพหนึ่งเป็นภาพถ้อยแถลงของประธานวุฒิสภาสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยและมวลสมาชิกวุฒิสภาอีกภาพหนึ่งเป็นภาพลุงกำนันสุเทพเทือกสุบรรณที่เป็นนางรอคำตอบว่าวุฒิสภาทำงานมาแล้ว1 สัปดาห์ผลจากการทำงานเป็นแนวใดมีผลเป็นประการใดนี่คือแนวหน้าที่นำเสนอสองภาพนี้บนหน้าหนึ่งในขณะที่นำเสนอสองภาพนี้บนหน้าหนึ่งกกต.ก็มีข่าวเช่นเดียวกันกกต.บอกว่ามึนบ่ฮู้ว่าสิเลือกตั้งมือใดประเมินสถานการณ์บ่ถือ ศุภชัยโต้ยื้อจัดย่อนบัตรสัตว์รัฐบาลปอดแหกเพ่นหนีก่อนเฉลิมคูทายังโยกโยเจอคุกเฉลิมเป็ดเหลิมมือนี้ยังบ่สิ้นฤทธิ์บ่ครับบ่มีตำแหน่งใดๆแล้วยังบ่สิ้นฤทธิ์อีกบ่ครับระวังเด้อเฉลิมเฉลิมเฉลิมโรคตับที่เป็นอยู่ตอนนี้มันกำเริบมือใดระวังสิไปอยู่กับสมัครได้ครับพี่น้องครับ
อ้าวเพื่อลดอารมณ์ของดร.ศุภชัยพี่น้องผักจากข้าว ผักจากข้าวค่ะ